อบอุ่นละมุนรัก อี พี หก พาร์ท สอง เช้าวันจันทร์วนกลับมาอย่างรวดเร็ว เสาร์อาทิตย์นี้ขวัญข้าวกลับต่างจังหวัดไปเยี่ยมบุพการี จึงมีของฝากมาฝากเพื่อนบ้านและเพื่อนร่วมงานพอสมควร ขณะที่หญิงสาวกำลังขับรถไปทำงาน ก็สังเกตเห็นรุ่นน้องสาวประคองขวดโหลใส่คุกกี้หน้าตาน่ารับประทานอย่างทนุถนอม เธอจึงอดถามไม่ได้ ขนมนี่ทำไปฝากใครหรือเปล่าจ๊ะ ประคองอย่างกับเป็นโหลใส่เพชรเลย ลินจะเอาไปให้คุณตรินค่ะ คนถูกถามอ้อมแอมตอบ หืม เอาไปให้คุณตรินเหรอ เนื่องในโอกาสอะไรเอ่ย ขวัญข้าวเหลือบมองคนข้างๆพลางอมยิ้ม หญิงสาวจำได้ว่าครั้งก่อนที่ลีนาลินทำขนมและฝากเธอเอาไปให้ตริน เพราะต้องการขอบคุณชายหนุ่มเรื่องทุน แต่ครั้งนี้ดูเหมือนจะไม่มีวาระสำคัญแล้ว นอกเสียจากให้ด้วยใจเสน่หา คิดแล้วคนแอบลุ้นก็ส่งเสียงหวีดร้องอยู่ในใจ สงสัยเจ้านายเราจะขายออกก็งานนี้ ไม่ได้มีวาระสำคัญพิเศษอะไรหรอกค่ะ คุณตรินบอกว่าอยากกินอีก ลินเลยทำมาให้ ลินใจดีอย่างนี้ ถ้าพี่เป็นคุณตรินคงดีใจตายเลย คงไม่ขนาดนั้นหรอกค่ะ คนเขินยกมือขึ้นลูบแก้ม ขนาดนั้นเลยแหละ เชื่อสิ เดี๋ยวนี้คุณตินอะไรๆก็ลินตลอดเลยนะ ไม่อยากจะเมาเจ้านายหรอกนะ ว่าอยู่ที่ทำงานชอบเนียนถามเรื่องลินประจำ ขวัญข้าวพูดพลางเหลือบมองคนข้างๆเป็นระยะ เมื่อเห็นท่าทีเขินอายของรุ่นน้อง เธอก็ยิ้มกลิ่มอย่างชอบใจ พี่ว่าความสัมพันธ์ของลินกับคุณติน มันชักจะยังไงยังไงอยู่นะ อย่างกับคนเป็นแฟนกันเลย ลินาลินหันขวับมองคนพูดอย่างตกใจ ก่อนจะส่ายหน้าปฏิเสธพลวัน ไม่ไม่ไม่ใช่นะคะ ลินกับคุณตรินไม่ได้เป็นอะไรกัน <laughs> อย่าปฏิเสธเลย พี่เห็นนะ วันนั้นที่คุณตรินมีนัดกินข้าวกับลูกค้า เขาแอบมาหาใครบางคนถึงบ้าน แล้วใครบางคนก็ลงมาหาเขาด้วย ขวัญข้าวพูดเสียงเนิบๆหวังจะแกล้งทำเอาคนมีชนักติดหลังแทบนั่งไม่ติด เพราะไม่คิดว่าคนข้างบ้านจะมาเห็นเข้า คนไม่ได้เป็นอะไรกัน เขาไม่จูบกันหรอกจ้ะลิน ไม่ต้องปิดพี่หรอก และไม่ต้องอายด้วย เพราะยังไงพี่ก็ล้อให้ลินเขินอยู่เรื่อยๆเนี่ยแหละ <laughs> สนุกดี พี่ขวัญ คนอายแทบอยากเอาหน้ามุดลงไปตรงที่วางเท้า เพราะขวัญข้าวหัวล้อลั่นอย่างชอบใจ ส่วนคนที่ขับรถไปและมองคนข้างๆด้วยสายตาล้อเลียนไป ก็ยิ้มออกมาอย่างอารมณ์ดี วันนั้นหลังจากที่เธอกลับมาจากรับประทานอาหารกับลูกค้าซึ่งเป็นงานเดียวกับรินนั่นแหละหากหญิงสาวขับรถเข้าไปจอดในบ้านได้ไม่นานก็ได้ยินเสียงรถมาจอดอยู่หน้าบ้านข้างๆขวัญข้าวที่กำลังเดินออกไปล็อกประตูหน้าบ้านพอดีจึงแอบชะโงกหน้าไปดู เมื่อเห็นว่าเป็นคนที่เพิ่งแยกกันได้ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงหญิงสาวก็นึกแปลกใจ เธอจึงยืนดูเงียบๆก่อนจะเห็นลินาลินเดินลงมา แล้วหลังจากนั้นเธอก็เห็นทุกเหตุการณ์ได้ยินทุกคำพูดทว่าครั้นจะเอ่ยถามรุ่นน้องตรงๆหลังจากเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นสดๆร้อนๆก็กระไรอยู่ ขวัญข้าวจึงได้แต่เก็บความลับนั้นเอาไว้และคอยดูอย่างเงียบๆไม่คิดเลยว่าวันนี้เธอจะได้พูดมันออกมา ยอมรับเถอะจ้ะ ว่าเราน่ะมีใจให้คุณตรินแล้ว ลีนาลินถึงกับอึ้งเมื่อถูกถามความรู้สึกตรงๆแต่ในที่สุดก็พยักหน้าเบาๆอย่างยอมรับเพราะจำนนต่อหลักฐาน ลินยอมรับค่ะว่ารินรู้สึกดีกับคุณตริน แต่เรายังไม่ได้คบกันหรอกค่ะพี่ขวัญเพราะลินไม่รู้ว่าเขาจะสนใจลินแบบนี้ไปอีกนานแค่ไหน พี่ขวัญก็รู้นี่คะว่าคนที่จีบกันใหม่ๆมักจะมีช่วงโปรโมชั่นเสมอ ลินไม่รู้ว่าโปรโมชั่นของคุณตรินมันจะสิ้นสุดลงเมื่อไหร่ ขวัญข้าวพยักหน้าอย่างเข้าใจในความรู้สึกของคนข้างๆแต่ในฐานะที่เธอรู้จักตรินมาหลายปีหญิงสาวเชื่อว่าชายหนุ่มไม่ใช่พวกไม้หลักปากเลนอย่างแน่นอน พี่เข้าใจลินนะ ลินเพิ่งรู้จักคุณตรินได้ไม่นาน ก็เลยยังไม่มั่นใจในตัวเขาเป็นธรรมดา แต่อยากจะบอกว่าพี่ทำงานกับคุณตรินมาตั้งแต่บริษัทก่อตั้งปีแรกๆพี่ไม่เคยเห็นเขามีข่าวหรือควงใครเลยนะลิน คุณตรินแทบจะไม่สนใจความรักเลยด้วยซ้ำ จนคนในบริษัทเมาส์กันว่าเขาอาจจะเป็นเกย์ หญิงสาวเว้นจังหวะพูดขณะเลี้ยวเข้าไปในบริษัทก่อนจะพูดต่อเมื่อขับพ้นถนนใหญ่เข้ามาแล้ว บางคนเมาหนักถึงขั้นบอกว่าเขาเป็นคู่ขากับตายเดวิดขี้เก๊กเลยนะ ยิ่งช่วงสองปีหลังนี่ยิ่งแล้วใหญ่ คุณตรินทำแต่งาน ออกงานสังคมทีก็เห็นหลีกเลี่ยงการใกล้ชิดกับสาวๆอย่างเห็นได้ชัดเลย แต่ความรู้สึกของพี่มันบอกว่าคุณตรินเป็นผู้ชายและเขาชอบผู้หญิง ยิ่งได้มาเห็นเขาปฏิบัติกับลินพี่ยิ่งมั่นใจว่าเขาแมนเต็มร้อย เพียงแต่ที่ผ่านมาเขาอาจจะยังไม่เจอคนที่รักเท่านั้นเอง ซึ่งตอนนี้พี่มั่นใจว่าเขาเจอแล้วและคนคนนั้นก็คือลิน แน่นอนว่าคำยืนยันจากคนใกล้ชิดของชายหนุ่มอย่างขวัญข้าวทำให้ลินาลินรู้สึกหัวใจพองโตขึ้นมาอีกเท่าตัว แต่ถึงอย่างนั้นหญิงสาวก็ยังไม่อยากรีบร้อนหรือด่วนตัดสินใจเพราะความสัมพันธ์ของเธอกับเขาเพิ่งเริ่มต้นได้ไม่นานหากชายหนุ่มคิดจะจริงจังกับเธอจริงๆก็ขอให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ดีกว่า เอาเถอะจ้ะ พี่เป็นแค่กองเชียร์ ไปคิดหรือตัดสินใจแทนลินไม่ได้หรอก ถึงลินกับคุณตินจะยังไม่ได้คบกัน แต่ที่เป็นอยู่ตอนนี้ พี่ว่ามันก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่หรอก ทั้งจีบ ทั้งจูบ ขาดแค่สถานะแฟนเท่านั้นแหละจ้า พี่ขวัญ อย่าล้อลินสิคะ ล้อมากๆ ระวังถึงคราวตัวเองบ้าง ลินจะเกณฑ์คนทั้งหมู่บ้านมาช่วยล้อเลย คนอายุน้อยกว่ามองค้อนอย่างงอนๆ ไม่มีทางเอาคืนพี่ได้หรอกจ้ะ เพราะพี่จะครองความโสด เป็นสาวพันปีแบบนี้ไปจนวันตาย ลีนาลินสายหน้าอย่างขบขันระคนหมั่นไส้ ในท่าทางมั่นอกมั่นใจของขวัญข้าว เมื่อก่อนเธอก็เคยพูดแบบนี้ แต่แล้ววันนี้ความโสดของหญิงสาวก็เริ่มสั่นคลอนซะแล้ว เธอจะรอดูว่าขวัญข้าวจะได้โสดไปจนวันตายจริงหรือเปล่า ว่าแต่ขนมนั่นจะฝากพี่ไปให้หรือจะเอาไปเองจ๊ะ แต่ดูท่าทางคงจะเป็นอย่างหลังละมั้ง ทนุถนอมขนาดนั้นเนอะ <laughs> พี่ขวัญน่า คนถูกล้อค้อนควักวงใหญ่ทว่าสุดท้ายก็ต้องเดินไปพร้อมกับคนแซวอยู่ดี เพราะลินาลินต้องนำขนมไปให้ตรินด้วยตัวเองตามคำขอของชายหนุ่ม ครั้นเมื่อนำโหลคุกกี้เข้าไปในห้อง ตรินก็ดูพออกพอใจเป็นอย่างมาก ขอบคุณนะครับ ไม่คิดว่าลินจะใจดีทำให้จริงๆ แถมเอามาให้ด้วยตัวเองด้วย ลินาลินเผลอค้อนอย่างหมั่นไส้ ใครกันล่ะคะที่บอกให้ลินเอามาให้ด้วยตัวเอง รินไม่ตอบ แต่เปิดขวดโหลขึ้นด้วยรอยยิ้ม ก่อนจะหยิบคุกกี้ขึ้นรับประทานอย่างอร็ดอร่อย คนทำให้ก็พลอยรู้สึกดีไปด้วยเมื่อเห็นเขาชอบ หญิงสาวอมยิ้มนิดๆ ก่อนจะเหลือบไปดูนาฬิกาเรือนใหญ่หลังโต๊ะทำงานของชายหนุ่มแล้วเอ่ยขึ้น ถ้าไม่มีอะไรแล้ว ลินขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ ครับ ตั้งใจทำงานนะ ส่วนขนมที่ลินให้มา พี่จะเก็บไว้กินเวลาคิดถึงลิน คนพูดมองเจ้าของร่างบอบบางด้วยสายตาลึกซึ้ง ทำเอาคนถูกหยอดคำหวานแก้มร้อนเผา ก่อนจะรีบหมุนตัวและเดินออกจากห้องทำงานของชายหนุ่มกลบเกลื่อนความเขิน เวลาใกล้เที่ยง ขวัญข้าวกำลังง่วนกับงานบนโต๊ะ เนื่องจากหญิงสาวติดนิสัยเคลียร์งานช่วงเช้าให้เสร็จก่อนไปพักกลางวัน เพราะมักจะมีประชุมช่วงบ่าย และบางวันมีประชุมต่อเนื่องจนถึงเย็น แต่แล้วก็เหมือนมีคนมาหยุดตรงหน้าโต๊ะทำงานของเธอ หญิงสาวจึงเงยหน้าขึ้นไปมองอย่างแปลกใจ คุณอิงฟ้า สวัสดีค่ะ ผู้ช่วยเลขาสาวรีบยืนขึ้น และยกมือไหว้อย่างให้เกียรติในฐานะที่คนตรงหน้าเป็นลูกสาวของลูกค้ารายใหญ่ แม้จะรู้อยู่เต็มอกว่าอีกฝ่ายอายุน้อยกว่าเธอหลายปี ทว่าคนอายุน้อยกว่ากลับเชิดหน้าขึ้นอย่างหยิ่งทะนง ปลายสายตาเหยียดมองคนที่มีฐานะต่ำต้อยกว่าตนอย่างไม่ค่อยอยากเสวนาด้วยนัก คุณตรินอยู่ไหม อยู่ค่ะ ไม่ทราบคุณอิงฟ้าได้นัดไว้ไหมคะ ผู้ช่วยเลขาสาวทำตามหน้าที่ แต่แขกผู้มาโดยไม่ได้นัดหมายล่วงหน้า กลับตวัดสายตามองอย่างไม่พอใจราวกับไม่รู้ธรรมเนียม ฉันอิงฟ้า เป็นลูกสาวของลูกค้ารายใหญ่ของคุณตริน ไม่จำเป็นต้องนัดล่วงหน้า จำเป็นค่ะคุณอิงฟ้า เพราะแต่ละวัน คุณตรินมีภารกิจหลายอย่าง อาจจะไม่สะดวกพบคุณค่ะ แต่ไหนๆคุณอิงฟ้าก็มาแล้ว เดี๋ยวดิฉันขออนุญาตแจ้งให้คุณตรินทราบนิดนึงนะคะ เรื่องมาก แค่เคาะประตูแล้วพาฉันเข้าไปหาเขา มันจะตายเหรอ ขวัญข้าวมองคนที่เอาแต่ใจตัวเองสุดๆอย่างข่มอารมณ์ อิงฟ้าเป็นคนสวย ใส่ชุดเดรสรัดรูปสีดำอวดรูปร่าง ขวัญข้าวดูออกเลยว่า อีกฝ่ายจงใจใส่ชุดแบบนี้มาให้เจ้านายของเธอดูโดยเฉพาะ สวย ไม่ใส และไร้สมอง จะมาอ่อยคุณตินเหรอ ฝันไปเถอะยะ คุณตินเขามีตัวจริงแล้ว อย่าหน้าวอก เลขาสาวคิดในใจ ก่อนจะตอบออกไปอย่างสุภาพ มันเป็นกติกาและมารยาทที่เราปฏิบัติมาตลอดค่ะ คนที่จะมาพบคุณตรินต้องนัดเอาไว้ล่วงหน้า เพราะคุณตรินไม่ค่อยมีเวลาว่าง อาจจะทำให้คุณมารอเก้อก็ได้ค่ะ แม้จะอยากด่าอย่างที่ใจคิด แต่ขวัญข้าวก็ยังควบคุมอารมณ์ได้เป็นอย่างดีทว่าอีกฝ่ายกลับไม่ได้เป็นคนที่เข้าใจอะไรง่ายๆ อิงฟ้ามองคนที่บังอาจสั่งสอนเธออย่างกรุ่นโกรธและไม่พอใจสุดขีด แกมันก็แค่พนักงานกระจอก อย่าสะเอะมาสั่งสอนฉัน ฉันเป็นลูกสาวของลูกค้ารายใหญ่ของที่นี่ อย่าขัดใจฉัน ถ้าแกไม่อยากเดือดร้อน พูดจบคนเอาแต่ใจก็เดินเร็วๆไปเคาะประตู และเปิดเข้าไปโดยไม่สนใจอะไรทั้งสิ้น คนที่กำลังนั่งทำงานหน้าเคร่งเครียด เงยหน้าขึ้นมองคนมาใหม่อย่างแปลกใจ หากตรินไม่ได้แสดงท่าทีใดๆต่อการกระทำของอีกฝ่าย ขณะที่ขวัญข้าวซึ่งยืนอึ้งกับคำพูดดูถูกเหยียดหยาม เมื่อได้สติก็รีบวิ่งตามเข้าไปในห้องทันที แต่ก็ห้ามแขกสาวไม่ทันซะแล้ว จึงได้แต่มองเจ้านายหนุ่มอย่างขอรู้แก่โทษ ซึ่งโชคดีที่ตินไม่ใช่คนไร้เหตุผล เขาพยักหน้าเบาๆอย่างเข้าใจ ก่อนจะหันไปทักทายคนมาใหม่ สวัสดีครับคุณอิงฟ้า ไม่ทราบมีอะไรให้ผมรับใช้หรือเปล่าครับ ก็ไม่มีอะไรหรอกค่ะ ขอโทษคุณตรินด้วยนะคะ ที่อิงฟ้ามาแบบฉุกละหุก ไม่ได้แจ้งล่วงหน้า อิงฟ้าปลายสายตามองผู้เป็นเลขา ก่อนจะเดินเข้าไปบอกจุดประสงค์กับคนตัวโตด้วยเสียงอ่อนนุ่ม ผิดกับตอนที่คุยกับขวัญข้าวลิบลับ พอดีอิงฟ้าผ่านมาแถวนี้ค่ะ เลยแวะมาหาคุณ ขวัญข้าวแทบจะเบ้ปากอย่างหมั่นไส้ แต่ก็ทำได้เพียงอดทน เชิญนั่งก่อนสิครับ รินลุกขึ้นและผายมือเชิญหญิงสาวไปนั่งที่โซฟารับแขก ก่อนจะหันไปสั่งผู้เป็นเลขา คุณขวัญ ช่วยไปหาเครื่องดื่มกับของว่างมารับแขกด้วยนะครับ ค่ะ ขวัญข้าวค้อมศีรษะเบาๆก่อนจะเดินเข้าไปถามแขกสาวอย่างสุภาพแม้จะไม่พอใจที่อีกฝ่ายดูถูกเธอแค่ไหนก็ตาม ไม่ทราบว่าคุณอิงฟ้าอยากรับประทานอะไรเป็นพิเศษไหมคะ อิงฟ้ามองคนถามพลางยิ้มเยาะเชิดหน้าขึ้นอย่างเย่อหยิ่งก่อนจะบอกความต้องการอย่างจงใจแกล้ง ฉันอยากได้กาแฟร้อนจากร้านที่ดังที่สุดในห้างใกล้บริษัทเธอช่วยไปซื้อให้หน่อยได้ไหม แต่ว่าคุณอาจจะต้องรอนานนะคะ ขวัญข้าวให้เหตุผลก่อนที่คนเรียกร้องจะหันไปอ้อนเจ้าของบริษัทหนุ่ม คุณตรินคะ ได้ไหมคะตรินมองแขกสาวนิ่งก่อนจะหันไปพยักหน้าแทนคำตอบกับผู้เป็นเลขาทำเอาคนที่รู้ตัวว่ากำลังถูกกลั่นแกล้งหน้างอทันที แต่ก็ยอมทำตามคำสั่งของผู้เป็นนายอย่างไร้ทางเลือก งั้นกรุณารอสักครู่ค่ะ ว่าแล้วหญิงสาวก็เดินออกไปอย่างรวดเร็วก่อนจะไปพบกับเลขาม่านนิ่งจอมกวนประสาทที่เพิ่งกลับมาจากเข้าห้องน้ำจึงระบายให้อีกฝ่ายฟังอย่างเหลืออดตามประสาคนที่ทำงานด้วยกันมานาน มาพอดีเลยคุณ คุณรู้หรือเปล่าว่าลูกสาวเจ้าสัวบุญเลี้ยงบุกมาหาคุณตินถึงที่นี่ มาถึงก็สั่งสั่งสั่ง คิดว่าตัวเองวิเศษวิโสมาจากไหนก็ไม่รู้ แถมมาดูถูกหาว่าฉันเป็นพนักงานกระจอกอีกนี่ถ้าเจอกันข้างนอกนะฉันจะตบให้ปากเยินเลย โอ้ยหงุดหงิด ระบายเสร็จก็เดินไปคว้ากระเป๋าตั้งท่าจะเดินไปที่ลิฟต์เดวิดที่ยังไม่มีโอกาสได้พูดอะไรจึงรั้งข้อมือเล็กเอาไว้อย่างคนที่จับต้นชนปลายไม่ถูก ใจเย็นๆก่อนคุณ แล้วนี่จะรีบไปไหน นี่มันยังไม่ถึงเวลาพักเที่ยงนะ ก็รีบไปซื้อกาแฟร้อนร้านดังมาเสิร์ฟคุณหนุ่มเขาน่ะสิ เฮ้ยคิดจะมาแกล้งคนอย่างฉัน เดี๋ยวได้รู้กัน คอยดูนะฉันจะซื้อกาแฟดำยี่สิบบาทข้างทางมากระแทกปากซะให้เข็ด ว่าแล้วคนโมโหก็เดินกระฟัดกระเฟียดออกไปอย่างหัวเสียโดยมีสายตาเป็นห่วงของคนไม่ชอบแสดงความรู้สึกมองตามไปจนกระทั่งเธอเดินเข้าลิฟต์ แต่ทันใดนั้นผู้ช่วยเลขาสาวก็เกิดคิดอะไรบางอย่างขึ้นมาได้ดวงตาคู่สวยเปล่งประกายวิบวับเผยยิ้มกุ้มกลิ่มอย่างเจ้าเล่ห์ก่อนจะหยิบโทรศัพท์มือถือออกมาและกดโทรออกหาไพ่ใบสำคัญที่เธอมั่นใจว่าสามารถเอามางัดกับคุณหนูไฮโซผู้เอาแต่ใจและไร้มารยาทได้อย่างแน่นอน ฮัลโหล ลินเหรอจ๊ะ ยุ่งอยู่หรือเปล่า ขึ้นมาหาพี่ที่โต๊ะหน่อยสิ มีอะไรหรือเปล่าคะพี่ขวัญ ไม่มีอะไรหรอกจ้า พี่มีของจะให้ลินนิดหน่อย รีบขึ้นมานะ มาถึงก็นั่งรอพี่ที่โต๊ะได้เลย เดี๋ยวพี่ลงไปทำธุระหน้าตึกสักห้านาทีแล้วจะรีบขึ้นมาหา ได้ค่ะ ขวัญข้าวยิ้มกลิ่มอย่างพอใจ เดี๋ยวหล่อนก็ได้รู้ยายคุณหนูอิงฟ้า ว่าใครกันแน่ที่เป็นตัวจริงของคุณติน <laughs>